ครับหัวมันก็สิประมาณนี้แหละครับของ สารปรับปรุงดินตราม้า160,000ครับนี่แปลงนี้เดี๋ยวเบิ่งไว้ๆเด้อ นะครับ เดี๋ยวผมสิพายางเบิ่งนะครับ แปลงนี้22 ไร่นะครับ มีหัวใหญ่หัวหน่อยสลับกับหมุนเวียนกันไป เดี๋ยวปลูกแรกเก็บแล้วก็สิปลูกต่อนะครับ นี่ครับ มันก็สิกองมันไว้จั่งซี้ละ ลุ่มกันนาเติบเอา พอได้ถูๆไถๆกอมแก้มกอมแก้มกันไปละครับราคามันก็พอซ้ำนั่น เอ้ย นี่นะครับประมาณนี้แหละครับ